สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านกลับมาพบกับ ICE_TANATUN ในช่อง ICE_TANATUN Channel นะครับ วันนี้ Ice มายังร้านอาหารซูริงนะครับผมมิชลิน 2 ดาว เป็นร้าน Fine Dining ที่อร่อยและเป็นร้านประจำที่ไอชอบมากเลยครับเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ววันนี้ก็ได้รับการเซอร์ไพรส์จากน้องแนวนะครับผมน้อง Chanel นั่นเองนะฮะเป็นน้องสีดำอะไรเอ่ยที่อยู่ในกล่องใบนี้นะครับ แล้วก็ทราบมาว่านะครับตอนนี้น้อง Chanel นะครับในช็อปประเทศไทยและก็ช็อปทั่วโลกเนี่ยได้ปรับราคาครั้งที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาไปดาวอังคารเลยฮะแต่ก็ไม่หยุดความพยายามของเราที่จะต้องไขว่คว้ามาครอบครองให้ได้ เรามา unbox พร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า ในกล่องใบนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในกันเอ่ยถอดริบบิ้นก่อนละกันตึ๊บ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  ความสุขของเรานะครับผมเปิดค่อยๆเปิดออกมาอะ กระดาษสีดำ เพื่อนๆทายกันออกไหมเอ่ยว่ามันคืออะไรภายในเอ่ย ปกตินะครับกระดาษของ Chanel เนี้ยจะมีสีดำกับสีขาวนะครับถ้าสีดำก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนั่นเองฮะ คือค่อยๆแกะค่อยๆแกะ ชึบชึบชึบ กลิ่นหอมออกมาจากในกล่องนั้นนะครับผมมาลุ้นกันดีกว่าว่าในกล่องใบนี้จะเป็นอะไร โอ้โห ผ้าอย่างนี้ ลายอย่างนี้ลาย diamond cut อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆทายกันออกไหมเอ่ยว่าคืออะไรเอ่ยนะครับผม2 3เปิดกันเลยฮะ แป๊บแล้วแป๊บแป๊บแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ อึบอึบอึบอุ้ยหลุดมือ <laughs> หลุดมืออีก <laughs> มือสั่นนะครับมือไม้สั่นนะฮะโอเคนะครับเห็นไกลๆขนาดนี้แล้วน่าจะเป็นบอยสินะไม่ใช่แกเบรียลไม่ใช่รีชูก็ไม่ใช่นะครับผม และอันนี้ก็คือติด1ใน5คลาสสิกตลอดกาลของ Chanel นั่นเองนะครับนั่นก็คือ ทันดาน Chanel Classic นะครับผมไซส์10อะไร Go Hardware เนี่ย หอมมากเลยนะครับผมกลิ่นมันช่างเย้ายวนใจมากเลยฮะ